ลังเลอีกเลยนะฮะงานจะจัด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า
ถูกต้องฮะก็
สี่วัน
งานเราจัด สี่ วันนะครับ สถานที่เนี่ยจริง ๆ มันอยู่ใกล้ๆที่เดิม
ครับผม
แต่ว่าดีขึ้นกว่าเดิมตรงที่ว่าเทปูนคอนกรีตกริบไม่มีน้ำขังน้ำท่วมแน่นอนและสามารถเข้าได้จากทางห้างโชว์ดีซีนะครับด้วยครับ
อ่า ครับ
Bravo บี เค เค ได้เลย
อ่าฮะ
นะฮะ แล้วก็ซื้อบัตรได้ที่ SIAMSongkran info นะครับเพราะว่าบัตร จี เอ one day อยู่ที่ สองพัน บาท
เริ่มต้น
ถ้า
สองพันบาท one day
เริ่มต้นนะฮะใช่ General Admission นะครับ
ครับ
ถ้าเกิดว่าเป็นแบบ three day เนี่ยอยู่ที่ สี่พันหกร้อย บาท
สี่พันหกร้อย อ่ะ
ถ้าเกิดว่าเป็น วี ไอ พี เนี่ย มันก็จะมี Fast Track Dry Zone นู่นนี่นั่นนะครับ จะอยู่ที่ สามพันสี่ร้อย บาทต่อวันนะ
ครับ
ถ้าเกิดเป็น three day เนี่ยอยู่ แปดพันสี่ร้อย บาทนะครับ แล้วก็อย่าสงสัยงง เอ๊ะ งาน สี่ วันไม่ใช่เหรอ คือ three day เนี่ย สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นะ สามวันหลัก
นั่นคือวัน main วัน
ถูกต้อง
main วันหลักนะครับ
ถูกต้องวันที่ สิบสอง เนี่ย ก็คือต้องซื้อ add on เข้าไป
อ่า
นะครับ
ซึ่ง line up ต่างๆติดตามได้ตอนนี้ประกาศเรียบร้อย
ใช่ครับ ประกาศเรียบร้อย เหลืออีกแค่คนเดียวครับ ยังไม่จบเรื่อง flight ฮะ พอดีว่าเขากำลังพยายามสับ flight ของเขาให้มันบินมาได้อยู่ เขาติดโชว์อยู่ที่อเมริกา
ว้าว
ฮะ ก็เลยผมจะถ้าสังเกตใน artwork จะมีคำว่า ที บี เอ to be announced ไว้ตัวหนึ่ง
ครับผม
ครับผม
ได้เลยคอยติดตามหรือว่าทาง ไลน์ Official นะครับสยามสงกรานต์ at sign ด้วยแล้วกันนะครับก็ในโอกาสนี้ผมขอเรียนเชิญขึ้นมาถ่ายภาพร่วมกันดีกว่าเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติของเรานะครับเชิญคุณพัชระนะฮะวุฒิชาตินะครับแล้วก็ขอเรียนเชิญคุณบวรครับบำรุงศิลป์ขึ้นถ่ายภาพบนเวทีด้วยเรียนเชิญครับ
ครับ